จานไฟมี mark นะครับแล้วก็ตัวแข้งเองก็มี mark ด้วยเช่นเดียวกันนะครับและอีกตัวหนึ่งที่มี mark นะครับหรือจุดสังเกตนะครับก็จะเป็นตัวลิ่มนะครับตัวลิ่มตัวนี้ที่ทำมานะครับก็จะเป็นจุดศูนย์ใต้บนของข้อเหวี่ยงนะครับซึ่งจะหันไปบริเวณด้านหน้าของเฟืองเพลาราวลิ้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะครับตัวนี้ใส่เข้าไปปุ๊บจะเห็นร่อง mark จานไฟกับร่อง mark ของตัวข้อเหวี่ยงนะครับตัวนี้หันไปบริเวณด้านหน้านะครับตรงที่เพลาราวลิ้นนะครับอ่าเข้าไปนะครับตัวนี้นะอ่าจุดสังเกตอีกตัวหนึ่งนะครับจะเห็นได้ว่าตัวนี้จะตรงกับบริเวณร่อง mark นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะงัดให้ดูนะครับเฟืองเพลาราวลิ้นนะครับจุดขวางเป็นแบบนี้เลยนะครับตัวนี้จะตรงกันนะครับเป็นแนวขวางแบบนี้เลยนะฮะก็จะเสมอกันกับตัวฝาสูบเลยนะครับอันนี้คือจุดสังเกตของเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ แล้วก็ mark ตัวเพลาราวลิ้นจะอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับอ่าตัวนี้เราหันแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่ามันตรงกันในลักษณะไหนเข้าใจง่าย ๆ แบบนี้ครับตัวนี้นะครับมันจะตรงกันในลักษณะแบบนี้นะครับหันหน้าไปข้างหน้าแล้วเห็นไหมครับอ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับถ้าวางกันคร่าวๆแบบนี้ก็จะตรงกัน แล้วก็ตัวนี้เฟืองเพลาราวลิ้นก็จะขนานกันกับฝาสูบแบบนี้อ่าแกะให้เห็นกันชัดๆนะครับก็คือ mark ตัวนี้จะต้องตรงกันนะครับแล้วก็ตัวนี้จะตรงกัน แล้วก็ตัว mark ตัวนี้ก็จะหันไปด้านหน้าแบบนี้ครับดูแล้วจะทำตามหรือจุดสังเกตก็สามารถทำตามได้เลยฝากกดแชร์กดติดตามด้วยครับ